ยินดีต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง สุจาริณี วิวัชรวงศ์แม่แท้ๆท่านอ้น นางเอกชื่อดัง ยังคงงามสง่าเหมือนเดิม ภาพล่าสุดสุจาริณี วิวัชรวงศ์แม่แท้ๆท่านอ้น อดีตนางเอกชื่อดัง สุจาริณี วิวัชรวงศ์หรือนามเดิมคือ หม่อมสุจาริณีมหิดล ณ อยุธยา เป็นอดีตนักแสดงชาวไทย มีชื่อแรกเกิดว่ายุวธิดา ผลประเสริฐ ชื่อเล่นว่าเบนซ์ และเคยใช้ชื่อในการแสดงว่ายุวธิดา สุรัสวดี มีผลงานแสดงละครภาพยนตร์ และละครจำนวนหนึ่ง ช่วงปีพ.ศ. 2520 ถึง 2522 แล้วออกจากวงการบันเทิง ท่านเป็นพระมารดาในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ปัจจุบัน สุจาริณีและพระราชโอรสทั้งสี่องค์ได้แก่ จุฑารัตน์ วิวัชรวงศ์ วัชรเดศร วิวัชรวงศ์ จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ และ วัชรวี วิวัชรวงศ์ พำนักอยู่สหรัฐ ซึ่งทั้งสี่องค์ถูกถอดจากฐานันดรศักดิ์ชั้นหม่อมเจ้า สุจาริณีเข้าสู่วงการแสดงจากการชักนำของสิรินทิพย์ สิริวัล โดยใช้ชื่อในการแสดงว่ายุวธิดา สุรัสวดีและยุวธิดาผลประเสริฐ ที่เป็นชื่อจริงด้วย แสดงละครโทรทัศน์เรื่อง กฎแห่งกรรมและมนุษย์ประหลาด จากนั้นรับบทตัวประกอบในภาพยนตร์ 15 หยกหยก 16 ไม่หย่อน พ.ศ. 2520 กำกับโดยชนะคราประยูร และบทรองในเลือดในดิน สุจาริณีและพระโอรสทั้งสี่องค์ได้พำนักในสหรัฐจนถึงปัจจุบัน ขอบคุณเอ็มไทยค่ะ